สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักเลยค่ะ เวลาสี่ทุ่มค่ะ เมืองอ๊อคแลนด์ค่ะ ตอนกลางวันก็ตกปรอยๆทั้งวัน แต่ตอนกลางคืนเนี่ยตกหนักค่ะ เทลงมาแบบดังกระกระหึ่มเลย คิดว่าคืนนี้นะฝนจะตกทั้งคืนแหละ แต่ว่าจะตกหนัก ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่แต่ว่าร้องอยู่ไกลๆค่ะทุกคน ร้องอยู่ไกลๆ ฝนตกหนักๆก็ตื่นเต้นนะทุกคนนอนไม่หลับออกมาถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ฝนตกเนาะมันมันทั้งตื่นเต้นมันทั้งแบบเนี่ยเสียงดังด้วยเสียงดังทั้งตื่นเต้นมาดูดูว่าตกหนักขนาดไหนถ้าเป็นพื้นที่ต่ำๆน้ำสามารถท่วมได้เลยค่ะเนี่ยสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าตกมาอย่างนี้ก็ดีเพราะว่าที่ที่ฟาร์มอ่ะเขาต้องการน้ำเนาะฝนตกแล้วก็ทำให้หญ้าเขียวแล้วก็มีมีหญ้าเขียวให้วัวกินนะทุกคนแล้วก็สวนผักด้วยสวนผักปลูกผักนะปลูกผักก็ต้องการนี่แหละต้องการฝนเนี่ยตอนนี้กำลังแรงขึ้นแรงขึ้นทุกคนลมมาด้วยลมลมมาแล้วก็พัดขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำค่ะทุกคนค่ำคืนแห่งความชุ่มฉ่ำฝนตกทางนี้หนาวไปถึงทางโน้น ตอนนี้เมืองไทยตกไหมคะทุกคน ตกไหมตกไหม ฝนตกทีไรก็นึกถึงแบบชาวชาวไร่ชาวนาเนาะเขาต้องใช้น้ำฝนเนาะ ต้องทำนาต้องอะไรก็แล้วแต่ โอเคนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ จริงๆแล้วเข้านอนแล้วนะทุกคนนะ ออกมาถ่ายให้ทุกคนดู บรรยากาศวันคืนฝนตก ขอบคุณค่ะ Good night ค่ะ